พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ถึงการปรับคณะรัฐมนตรีว่ายังไม่ปรับให้เป็นเรื่องของกลไกพรรคส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีที่ว่างลงจะต้องแต่งตั้งคนใหม่เข้ามาทดแทนหรือไม่นั้นเรื่องนี้มีคนทำงานอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงและเป็นการบริหารราชการที่ได้มอบหมายไปแล้วซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงจะเป็นผู้รับผิดชอบเมื่อถามต่อว่าจะเข้าไปดูปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ด้านพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าจะไปดูแลได้อย่างไรและจะดูได้แค่วันไหนวันนี้ฟังพวกท่านอยู่แล้วที่มีการตอบกระทู้กันอยู่ทุกวันและนายกลงพื้นที่เพื่อไปรับฟังข้อเท็จจริงว่าในบางโครงการทำไมถึงทำไม่ได้ไม่ว่าจะของใครก็แล้วแต่ถ้ามันจำเป็นจะต้องหาทางดำเนินการให้ได้ส่วนกรณีมีกระแสข่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและบางกระแสบอกว่าไม่ลาออกข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนั้นขอยืนยันว่าใครลาออกไม่มีใครน้อยใจขนาดนั้นและเมื่อถามย้ำว่าจะทำอย่างไรให้ระยะห่างสสกับนายกลดน้อยลงพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็นี่ไงมาหาแล้วบอกแล้วจะไปเยี่ยมเยียนในเวลาที่เหลืออยู่ที่ผ่านมาตนเองไปหาในรูปแบบของกลุ่มจังหวัดรับของทุกคนมาพิจารณาว่าอะไรทำได้และอันไหนทำไม่ได้ผิดตรงไหนแก้และแนะนำกันไปและจะหางบประมาณให้เพียงพอเมื่อถามว่านายกจะสยบข่าวความแตกแยกในพรรคพลังประชารัฐอย่างไรด้านพลเอกประยุทธ์เดินออกจากโพเดียมที่แถลงข่าวพร้อมกล่าวว่าไม่มีการแตกแยกใดๆทั้งสิ้นค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมคชินทรรองประธานที่ปรึกษาสบคชี้แจงสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ว่าที่ตนกล่าวในการเสวนาออนไลน์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นรายต่อวันเป็นภาพลวงตานั้นหมายถึงตัวเลขนี้ไม่ได้เป็นตัวเลขที่สะท้อนหลังมีมาตรการผ่อนคลายเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนแต่เป็นตัวเลขที่สะท้อนผลจากการที่เรามีการล็อกดาวน์ประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมบวกกับการระดมฉีดวัคซีนในกลุ่มเสี่ยงทำให้ตัวเลขทยอยลดลงมาถึงระดับนี้อย่างไรก็ตามในช่วงนี้นับตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาที่เริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการจึงต้องมาดูกันอีกทีว่าสองสัปดาห์จึงจะรู้ว่าการผ่อนคลายทำให้ผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือไม่ซึ่งคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเพราะเป็นปฏิกิริยาที่ต้องเกิดขึ้นดังนั้นถ้าไม่อยากให้ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นมากอีกประชาชนทุกคนต้องช่วยกันมีมาตรการป้องกันตัวเองแบบครอบจักรวาลหน่วยงานองค์กรหรือออฟฟิศต่างๆควรร่วมกันทำ COVID Free Setting สุ่มค้นหาผู้ป่วยในสถานที่ทำงานทุกสัปดาห์ร่วมกับมาตรการส่วนบุคคลที่เคร่งครัดจะช่วยลดจำนวนผู้ป่วยได้อย่างแน่นอนค่ะทั้งนี้ได้มีการอธิบายสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อให้กับทางนายกรัฐมนตรีซึ่งรับทราบและเข้าใจแล้วจึงยังไม่ผ่อนคลายมาตรการต่างๆทั้งหมดในวันที่ สิบห้า กันยายนเพราะได้ย้ำว่าตัวเลขของผู้ป่วยติดเชื้อหลังผ่อนคลายมาตรการต่างๆที่เริ่มไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยาจะสะท้อนในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าดังนั้นจึงรอให้ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาจึงค่อยมาดูสถานการณ์ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อว่าสมควรที่จะให้คลายมาตรการต่างๆหรือไม่ สำหรับอัตราคนไข้ป่วยติดเชื้อที่ระบบสาธารณสุขรับได้ไม่เกินกำลัง ควรต่ำกว่าวันละ ห้าพัน คน และเสียชีวิตไม่เกิน ห้าสิบ คน ถือว่ารับได้ไม่เหนื่อยมาก แต่หากตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้ออยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนต่อวัน สิ่งนี้จะทำให้การทำงานในระบบสาธารณสุข เรียกว่าต้องยอมเหนื่อย แต่ยังพอรับได้ เพราะหากดูตัวเลขผู้ติดเชื้อยังครองเตียงในขณะนี้ จะเห็นว่าแม้ตัวเลขลดลง แต่เตียงในโรงพยาบาลในผู้ป่วยสีแดงยังเต็มอยู่ แต่หากตัวเลขผู้ติดเชื้อเกิน หนึ่งหมื่น คนต่อวัน จะทำให้ระบบการทำงานของสาธารณสุขเริ่มหลังแอ่น ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่าตามที่ปรากฏข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ ว่ามีข้าราชการยศพันตำรวจโทตำแหน่งสารวัตรสังกัดกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ออกอุบายพาหญิงสาวอายุ สิบเจ็ด ปีเข้าโรงแรมแต่หญิงสาวกระโดดลงจากรถจักรยานยนต์หนีออกมาได้ โดยหลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้มีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดี กับข้าราชการตำรวจรายดังกล่าว โดยเหตุเกิดในท้องที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นั้น ล่าสุดได้ตรวจสอบแล้วพบว่าบุคคลดังกล่าวที่ปรากฏตามข่าวเป็นข้าราชการตำรวจในสังกัดจริง มียศเป็นพันตำรวจตรี ตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เบื้องต้นทางต้นสังกัดได้ประสานข้อมูลกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชุมแสงทราบว่าข้าราชการตำรวจดังกล่าวถูกผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีในข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี โดยคดีนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะจากกรณีดังกล่าวพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้สั่งการให้คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงและมีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจนายดังกล่าวมาปฏิบัติหน้าที่ประจำที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วโดยได้กำชับให้คณะกรรมการเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยความรวดเร็วและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างตรงไปตรงมาซึ่งหากพบว่าข้าราชการตำรวจดังกล่าวกระทำผิดจริงจะดำเนินการทั้งทางวินัยและทางอาญาอย่างเด็ดขาดต่อไปค่ะทั้งนี้มีรายงานว่าพันตำรวจตรีคนดังกล่าวเคยก่อเหตุอื้อฉาวมาแล้วครั้งหนึ่งในคดียิงปืนขึ้นฟ้าในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีซึ่งทราบว่าคดีดังกล่าวยังเคลียร์กันไม่จบกระทั่งเมื่อช่วงสายวันที่ เก้า กันยายนได้ขับรถยนต์ขณะเมาสุราไปประสบอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้าหักสองท่อนในพื้นที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ก่อนที่ในวันเดียวกันจะไปก่อเหตุหื่นกามออกอุบายพาหญิงสาวอายุ สิบเจ็ด ปีเข้าโรงแรมโดยเหยื่อนั้นเป็นหลานสาวของภรรยาซึ่งมีรายงานว่าผู้ถูกกล่าวหาพยายามวิ่งเต้นใช้เงินหลักหมื่นในการให้ผู้เสียหายยอมความไม่ดำเนินคดีแต่ทางผู้เสียหายไม่ยินยอมและจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลกฤษพิทยบูรณ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ต่อเนื่องวันที่ สิบสอง กันยายนมีตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตำรวจและได้นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลหนึ่งรายเนื่องจากได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นตำรวจสังกัดผู้บังคับหมู่กองร้อยที่หนึ่งกองกำกับการควบคุมฝูงชนสองกองบังคับการตำรวจอารักขาควบคุมฝูงชนช่วยราชการกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าถูกปาไปบอมใส่บริเวณใบหน้าด้านขวา ขณะปฏิบัติภารกิจบริเวณซอยหมอเหลงเขตดินแดงกรุงเทพมหานครเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งของวันที่สิบเอ็ดกันยายนได้รับไว้ในโรงพยาบาลเมื่อวันที่สิบสองกันยายนเวลาตีหนึ่งยี่สิบนาทีทั้งนี้แพทย์ทำการวินิจฉัยว่ามีเลือดออกในสมองกระดูกเบ้าตาด้านขวาแตกมีแผลฉีกขาดบริเวณใบหน้าและตาขวาได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนโดยระดมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายสาขาร่วมดำเนินการผ่าตัดอาทิแพทย์ศัลยกรรมประสาทจักษุแพทย์ทันตแพทย์และแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งซึ่งใช้เวลาในการผ่าตัดกว่าแปดชั่วโมงโดยผู้ป่วยยังไม่สามารถหายใจเองได้และหลังผ่าตัดต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดที่หอผู้ป่วยวิกฤตทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยต่อข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างยิ่งจึงได้ประสานให้ทางโรงพยาบาลตำรวจดูแลข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถขณะที่พันตำรวจเอกนครินทร์สุคนทวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าปฏิบัติราชการกองบังคับการตำรวจอารักขาควบคุมฝูงชนกล่าวว่าตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บคือสิบตำรวจตรีธนาวุฒิจิรักขเชนทรหรือหมู่เบสผู้บังคับหมู่กองร้อยที่หนึ่งกองกำกับการควบคุมฝูงชนสองกองบังคับการตำรวจอารักขาควบคุมฝูงชนช่วยราชการกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าทั้งนี้ในเรื่องการให้ความช่วยเหลือทางผู้บังคับบัญชาจะดูแลสวัสดิการทุกด้านอย่างเต็มที่ขอให้ทุกฝ่ายอย่าเป็นกังวลเนื่องจากบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและไม่มีใครทอดทิ้งอย่างแน่นอนค่ะ